iOS 17.1 ครับ ปล่อยให้ Update ไปเมื่อไม่นานนะครับ ตอนนี้นะครับ iOS 17.2 Beta นะครับ ปล่อยให้กับผู้ที่พัฒนานะครับ ได้ Update แล้วครับ เราไปดูครับว่า iOS 17.2 Beta นะครับ มี Features อะไรใหม่ๆบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ แอปแรกครับที่มาใหม่ครับ แอปนี้เลยครับ นี่ Journal ครับ แอปนี้ครับทำหน้าที่คล้ายๆกับโน้ตนะครับ แต่ว่าเป็นไดอารี่ของเรานะครับ สามารถที่จะเข้าไปนะครับ เขียนไดอารี่ได้นะครับ ใส่รูปภาพนะครับ ถ่ายรูป หรือว่าจะแนบคลิปเสียงนะครับ หรือว่าจะแชร์ location ก็ได้นะครับ แอปในการเขียนไดอารี่ประจำวันนะครับ ฟีเจอร์ต่อไปครับเป็น widget นะครับ นี่นะครับโชว์ตรงนี้ครับ นาฬิกาแบบใหม่ของ iOS 17.2 นะครับ ซึ่งเป็น widget ที่มาใหม่นะครับ พร้อมกับอีก widget อื่นๆนะครับ นั่นก็คือ widget สภาพอากาศครับ นี่สามารถที่จะมี sunset นะครับพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ดูได้นะครับ widget แบบใหม่นะครับ ถ้าเราใส่สมมติอันนี้ผมลอง add อันนี้เข้าไป นี่นะครับ กด done location นี้นะครับผมไม่ได้ใส่นี่ครับ widget home screen ด้วยนะครับเราเข้าไป customize ได้นะครับ widget ใหม่ก็คือ widget นี่ครับ แรงลมครับนี่ใส่เข้าได้เลยนะครับ นี่แหละครับ widget ใหม่ ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ เกี่ยวกับ Contact Poster นะครับ เห็นตัวหนังสือตรงนี้ครับ ชื่อเรานะครับ เราสามารถจะเลือกปรับได้นะครับ จะหนาจะสั้นจะบางครับ และที่มาใหม่คือนี่ครับ ตัวหนังสือสีรุ้งกดเข้าไปสวยงามนะครับ นี่นะครับ ฟีเจอร์ใหม่ครับ iOS 17.2 Beta ครับ ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ คือแอปหนังสือนะครับ ได้มีการปรับการเปลี่ยนหน้าใหม่นะครับ มาตรงนี้นะครับ Theme and Setting นะครับ นี่เราสามารถจะเลือกแบบใหม่ก็คือ Fast Fade นะครับนะเวลาเราเปลี่ยนหน้าครับปุ๊บนี่ก็จะ fade แบบเร็วนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ smooth ดีครับ นี่แหละครับ ฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ใหม่นะครับของ iOS 17.2 สำหรับแอปหนังสือครับ หลังจากการใช้งานนะครับ iOS 17.2 Beta มา 1 วันนะครับ ที่สังเกตได้คือหน้าจอนะครับการทำงานลื่นขึ้นนะครับ ลื่นขึ้นกว่า iOS 17.1 เยอะเลยนะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ จัดการได้ดีนะครับ เมื่อวานนี้ผมใช้ทั้งวันนะ ตอนเย็นครับยังเหลือแบตต้อง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ถือว่าจัดการการใช้งานแบตเตอรี่ได้ดีนะครับ ความร้อนก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ วันนี้ก็ใช้งานไปนะครับ ตอนนี้ 9โมงครึ่งครับเนี่ยตัดต่อวิดีโอไปด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือแบตอยู่ 80%นะครับ จาก 100%ตอนเช้า6โมงเช้านะครับ มาดูกันที่แบตเตอรี่นิดนึงนะครับ จะเห็นว่านะครับช่วงนี้นะครับ4ทุ่มนะครับถึงประมาณ6โมงเช้าเนี่ย เครื่องมันดับไปเลยนะครับ ก็คือแอบหลับนะครับ ไม่มีการใช้งานเครื่องนะครับ ถือว่าเป็นการจัดการแบตเตอรี่ได้ดีครับ แก้ปัญหาในการใช้งานแบตตอนกลางคืนนะครับ แต่ก็มีข้อเสียคือใครที่ตั้งปลุกไว้ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ นาฬิกาอาจจะไม่ปลุกก็ได้นะครับ ก็ระวังในเรื่องนี้นะครับ สรุปครับทั้งหมดของการใช้งาน iOS 17.2 นะครับ ก็ลื่นไหลดีนะครับ จัดการแบตได้ดีเยี่ยมนะฮะ ก็ใครรอ Update นะครับ 17.2 น่าจะแก้ปัญหาเกือบเกือบทุกปัญหาได้แล้วนะครับ รอกันต่อไปครับผม